ตอนนี้มาต่อกันที่คนสู้ชีวิตอย่างนักร้องขวัญใจคนใช้แรงงานไมค์ ภิรมย์พรค่ะ ที่ต่อสู้มุ่งมั่นจนตอนนี้ก็ลืมตาอ้าปากได้แล้วนะคะ ตอนนี้สิ่งที่มอบให้กับลูกๆนั่นก็คือการศึกษาค่ะ
แม้นักร้องยาใจคนจนไมค์ ภิรมย์พรจะไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องส่วนตัวกับใครมากนัก แต่เขาก็ไม่เคยปิดบังนะคะว่ามีลูกสาวแล้วสองคน และเพราะพ่อเรียนมาน้อยเจ้าตัวจึงส่งลูกสาวทั้งคู่ ไปเรียนที่ประเทศแคนาดาตั้งแต่ high school จนถึงระดับมหาวิทยาลัยค่ะ เพราะอยากให้ลูกมีการศึกษาที่ดี แล้วก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ในต่างแดน โดยตั้งใจจะส่งเสียให้เรียนสูงที่สุดเพื่อสานฝันแทนพ่อ แม้ปัจจุบันจะต้องจ่ายค่าเทอมถึงปีละ สองล้านบาทก็ยอมค่ะ
คิดไม่ถึงว่าตัวเองจะ แค่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งก็คือลูกชาวไร่ชาวนา แล้วก็เดินหาเดินตามหาความฝันจนวันนี้ความฝัน ของเรามาถึงจุดจุดหนึ่งถือว่าเป็นจุดที่ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะแต่ว่าเราก็ไม่ลืมที่ว่าเราเองจะต้องสานฝันของเราต่อไปนะฮะคือบอกลูกว่าที่พ่อทำงานเหน็ดเหนื่อยสู้ฝ่าฟันมาได้ทุกวันนี้นะครับจากน้ำพักน้ำแรงนะด้วยความอดทนแล้วถามว่า เอ่อเงินทองที่หามาได้ พ่อไม่เสียดายนะฮะเพราะว่าลูกจะไปเรียนนะพ่อก็ยอมทุ่มเทคือไม่มีก็ต้องกัดฟันหานะฮะแล้วก็บอกว่าเพราะว่าสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตพ่อไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองแต่เป็นลูกหวังว่าในอนาคตลูกจะมาสานต่องานนะครับแต่ว่าเราไม่ได้บังคับ ต้องปล่อยให้เรื่องของแนวความคิดเรื่องของอิสระของความคิดเขานะฮะถามว่าเขารับได้ก็คือถ้าเขารับได้ส่วนหนึ่งเขาอาจจะรับนะฮะแต่ส่วนหนึ่งเขาอาจจะมีโลกของเขาเราก็ต้องปล่อยนะครับตรงนี้อย่าไปบล็อกความคิดของเขา
และแม้จะห่วงแสนห่วงที่ต้องปล่อยให้ลูกสาวสองคนไปใช้ชีวิตตามลำพังพี่น้องในต่างแดน แต่คุณพ่อไมค์ก็มั่นใจว่าลูกสาวจะไม่เสียคน หรือทำให้พ่อผิดหวังแน่นอนค่ะ
บอกลูกว่าถ้าจะไปเนี่ยโอกาสไปมันไปได้แค่ครั้งเดียวเพราะว่าการไปเรียนถามว่าค่าใช้จ่ายมันสูงแล้วทุกอย่างมันมันลำบากแต่ว่าถ้าถ้าอยากไปแล้วคือคือพ่อตัดสินใจส่งให้ไปแล้วเนี่ยต้องอยู่ได้ลูกมีความสามารถลูกเก่งเรื่องภาษาลูกมีประสบการณ์แล้วมีความคิดมีไอเดียต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายซึ่งมันแตกต่างกับลูกที่อยู่กับเราอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อกับแม่ซึ่งนั่นคือไม่เคยทำอะไรเลยแล้วก็ไม่เคยห่างพ่อกับแม่พอเขาไปเข้มแข็งอยู่นั่นทำให้เรามีความมั่นใจ
แต่ที่ทำเอาคุณพ่อไมค์แทบทนไม่ไหวก็คืออาการคิดถึงลูกสาวนะคะ เพราะบินไปเยี่ยมครั้งล่าสุดก็เมื่อ ห้า ปีก่อนโน้น และจะได้เจอกันอีกทีก็เมื่อลูกสาวคว้าปริญญามาได้สำเร็จ ซึ่งก็คงอีกไม่นานเกินรอค่ะ เพราะตอนนี้ลูกสาวคนโตใกล้เรียนจบเต็มทีแล้วล่ะค่ะ